เฮ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักใช่ไหมโอเคแล้ว อุ้ย มีเม็ดอะไรหล่นออกมาด้วยเฮ้ยหรือว่าเป็นการกระแทกของ secret ถ้าได้ตัว secret อาจจะแจก น้องต้องได้นอนแล้วแหละ โอเคแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มนะครับ hirono เวอร์ชันที่หนึ่งกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วผมจะได้ตัว secret ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับใช้คัตเตอร์ในการแกะกล่อง จริงๆเนี่ยจากเวอร์ชั่นที่แล้วนะครับน้องกล่องสุ่มเนี่ยก็จะเป็นกล่องสีดำส่วนคราวนี้ที่เราได้มาจะเป็นกล่องสีน้ำตาลซึ่งขนาดกล่องนะผมต้องบอกเลยว่ามันมีขนาดที่เล็กกว่าคราวที่แล้วโอเคครับส่วนแรกเดี๋ยวเรามาดูกล่องด้านหน้ากันเลยดีกว่าโอเคกล่องด้านหน้าก็จะเรียบๆนะครับไม่มีอะไรแล้วก็จะเขียนว่า hirono The Other One นะครับซีรีส์หนึ่งของแท้อยู่แล้วแน่นอนมาจาก Pop Mart เท่าที่สังเกตนะผมรู้สึกว่าเออมันเหมือนกล่องพัสดุหรือว่ามันเหมือนกล่องจดหมายอะไรต่างๆส่วนด้านข้างก็จะมีเป็นรูปน้อง hirono อยู่แล้วแล้วก็จะมีภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีภาษาจีนนะครับผมด้านต่อไปก็จะมีพวกสัญลักษณ์ต่างๆนะฮะมีบาร์โค้ดมี Facebook มีอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีเขียน Pop Mart hirono Inner Flow แล้วข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้จะเป็นกล่องจดหมายโอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอลองเปิดดูกันเลยแล้วกัน โอเค ชืบชืบอ๋อข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยฮะเนี่ยฮะแล้วก็จะมี hirono The Other One สิบสอง กล่องโอเคก่อนเปิดกล่องเนี่ยเดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือก่อน อ่าถุงมือมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดทีละกล่องกันผมขอเริ่มจากตัวตรงกลางเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมงัดออกมันออกมา กล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะคล้ายๆกับกล่องพัสดุขอลองแกะดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง อ่านี่เหมือนคราวที่แล้วนะครับที่ว่าจะต้องฉีกมันออกมาแต่คราวที่แล้วเนี่ยผมฉีกมันออกมากลายเป็นว่ามันเป็นการฉีกที่ไม่ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าคนที่สะสมจริงๆเนี่ยควรฉีกก็คือควรฉีกจากด้านล่างนะด้านล่างกล่องเนี่ยมันจะมีที่ฉีกอยู่นะเดี๋ยวเราลองมาฉีกกันว่าเป็นยังไงผมขออนุญาตใช้คัตเตอร์นิดนึง นะฮะเขาบอกว่าไอ้ไอ้กล่องกล่องนี้นะฮะมันจะมีทั้งหมดสิบสองตัวซึ่งมันเยอะมากเท่าที่ผมจำได้เนี่ยผมก็จะจำได้แต่ตัว secret นะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเขาเรียกว่ามันจะมีตัวที่เด่นๆอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะหลายตัวเลยเดี๋ยวเรามาเปิดข้างในกัน ดูนะฮะว่าผมจะได้ตัวอะไร เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ดูการ์ด อ่า นี่ฮะผมก็จะได้ตัวนี้ น้องไดโนเสาร์เท่าที่สังเกตนะฮะผมเห็นเนี่ยเหมือนตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นไปในทางสีเขียวแล้วก็ใส่รองเท้าแดงน่ารักแล้วก็มี มีฐานมาให้ด้วยฐานมันก็จะเป็นสีใสๆอย่างนี้นะฮะแต่เหมือนเวอร์ชันนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูเหมือนว่าน้องเนี่ยหน้าจะไม่ได้ง่วงละน้องเนี่ยจะแบบแสดงสีหน้าท่าทางเป็นแบบอื่นแต่ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมก็คือhironoคู่กับความโศกเศร้าอยู่แล้วใส่ฐานก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ตรงนี้กันนะอย่างที่ผมแกะเนี่ยผมก็จะไม่ได้รู้น้องตัวนี้ชื่ออะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาแกะดูว่าน้องตัวนี้ชื่ออะไรน้องตัวนี้ชื่อ Amnesia นะครับผมว่าน่าจะหมายถึงความจำเสื่อมนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรเดี๋ยวเรามาแกะตัวต่อไปเลยดีกว่า ผมจะแกะเลยนะ อันนี้น้องนอนปะน้องนอนปะอ๋อไม่ใช่เหรออันนี้ก็ตัวที่สองนะครับตัวที่สองนะครับมีชื่อว่า Starling นะครับผมเท่าที่ให้น้องไปศึกษามาเนี่ย Starling แปลว่าแบบการจ้องมองอะไรเงี้ยผมนึกว่า Starling แบบว่าดวงดาวอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ Starling แปลว่าการจ้องมองน้องก็จะนั่งกอดเข่าตอนแรกอะผมนึกว่าเป็นตัวน้องนอนแล้วเออแต่กลายเป็นว่าไม่ใช่นะฮะน้องก็จะใส่เสื้อเหมือนเสื้อฮูดออกกำลังกายแล้วก็มีใส่กางเกงสีฟ้าทำหน้าบึ้งบึ้งแต่ว่าหน้าไม่เศร้านะผมดูแล้วหน้าไม่เศร้าเลยเท่าที่ดูแล้วก็มีใส่หมวกฮูดอยู่ด้วยอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่จะมีตัวไดโนเสาร์น้องไดโนเสาร์กับน้องน้องนั่งเหงาเออน้องนั่งเหงาน้องนั่งเหม่อเนี่ยตัวต่อไปเลยครับอันนี้ผมจะหยิบมั่วๆแล้วเพราะเราไม่รู้แล้วว่าเราจะได้ตัว secret ไหม อืมแกะไม่เคยสวยเลยไม่เป็นไร ปุ๊บ หนึ่งสองสาม เฮ้ยอันนี้เหมือนนอน
อุ้ย จริง
จริงจริงโอเคอ๋อไม่แน่นอนอันนี้ก็คือน้องหมีนะฮะเฮ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักดูจากทรงแล้วเหมือนหมีเน่าๆเห็นไหมหมีเน่าๆแล้วก็ใส่เสื้อขาดๆแล้วก็มีฮูดด้วยตัวนี้มีชื่อว่า Vagrancy แปลว่าอะไรตะกี้น้องใบ้มา Vagrancy แปลว่าความว่างเปล่าครับไม่เหลืออะไรแล้วมีแต่ความสิ้นหวังรู้แล้วว่าไม่เหลืออะไรคือแปลว่าอะไรน้องเท่าที่ดูเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยน้องตัวเนี้ยน่าจะดูแบบสกปรกสกปรกหน่อยน่าจะเหมือนแบบว่าไม่เหลืออะไรใช่ไหมโอเคมาตัวต่อไปเลย โอเคเออก่อนจะดูตัวต่อไปเดี๋ยวดูข้างกล่องก่อนดีกว่าข้างกล่องมันก็จะมีเขียนว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวอะไรเท่าที่ดูเนี่ยเราได้ตัวไหนมาบ้าง Vagrancy แล้วก็ได้ตัว Starling อ๋อมีตัวน้องไก่ด้วยจริงๆไม่อยากแอบดูก่อนนะแต่เห็นว่าโอเคมันมันน่าจะมีบอกแหละ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะแกะมาผมจะไม่ดูการ์ดก่อนเพราะว่าผมมาลุ้นว่าผมจะได้ตัว secret ไหมถ้าได้ตัว secret อาจจะแจกนะฮะอาจจะแจก โอเค เอ้ยตัวนี้น้องผีฮะเฮ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักใช่ไหมเห็นน้องเมื่อกี้กรี๊ดว่าอุ้ยตัวนี้น้องก็จะมองแบบขวางๆแล้วก็จะใส่เหมือนหมวกผีน้องตัวนี้เนี่ยก็จะมีผมสีฟ้าแก้มแดงๆแล้วก็ทำทำหน้าแบบทะเลนทะเลนโอเคเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเฮ้ยในกล่องยังมีอีก อ๋อในกล่องยังมีน้องผีตัวเล็กๆนี้เออตัวนี้ตัวนี้เฟียวนะผู้หญิงน่าจะชอบกันเยอะตัวนี้ชื่อว่า The Ghost ตรงตัวเลยไม่มีตัวตนอะไรอย่างงี้ป่ะคิ้วๆรู้แค่นี้แหละโอเคเรามาลุ้นตัวที่ห้านะฮะ โอเคน่าจะดีที่สุดแล้วเรามาดูกันข้างในนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรน่าจะเป็นตัวปกติแหละชุบชุบชุบ อ่าตัวนี้แน่นอนตัวนี้น่าจะเป็นตัวพินอคกิโอก็จะคล้ายๆกับหุ่นไล่กาหรือว่าตุ๊กตานะฮะเออแล้วก็มีเชื่อมเชื่อมกับที่ขาด้วยเป็นกากบาทผมต้องติดยังไงติดงี้ป่ะ ทีมงานบอกผมมาว่าถูกละโอเคเท่าที่สังเกตนะฮะแต่งตัวของน้องพินอคคิโอเนี่ยก็จะใส่เอี้ยมสีน้ำเงินแล้วก็ใส่เสื้อเก่าๆแล้วก็ใส่หมวกนะฮะหมวกเขาเรียกหมวกทรงอะไรวะทรงพระ ก็จะใส่คล้ายๆแบบหมวกฟางอะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็น่ารักดีแล้วก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่มนุษย์นะเหมือนจะเป็นหุ่นมากกว่าดูจากปากเหมือนกับหุ่นกระบอกไม้อะไรเงี้ยครับที่แขนอีกข้างหนึ่งก็จะมีข้อต่อเหมือนแบบว่าเป็นไม้อะไรเงี้ยที่มันแบบเป็นข้อยึดที่แบบมันขยับได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันนะน้องชื่อว่ามาริโอเนเต้คือตัวอะไรอันนี้ก็ถามทีมงานมาอีกเหมือนเดิมนะฮะก็คือว่าน้องตัวนี้เนี่ยก็คือน้องเป็นหุ่นคล้ายๆพินอคกิโอเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นหุ่นเหมือนไม่มีใครชักใยแล้วอะไรเงี้ยโอเคมาตัวที่หกทีนี้แกะเริ่มสวย เฮ้ยเหมือนมีของแถมแต่ยังไม่เห็นว่าคืออะไร ชื่ออ่าตัวนี้ก็จะเป็นน้องลิงนะครับผมน้องมังกี้เฮ้ยทำไมร้องไห้ด้วยตัวสีเขียวก็ร้องไห้เหมือนกันจริงๆแล้วไม่รู้จะอธิบายไงเนาะก็มันก็ใส่ชุดลิงอ่ะตัวนี้ก็ดู simple simple เนาะแต่เดี๋ยวผมมาดูของแถมดีกว่าว่าเป็นยังไงอ่านี่ครับสังเกตเห็นไหมฮะก็จะมีกล้วยแล้วก็มีโทรศัพท์ผมมองว่าไอ้ใบกล้วยเนี่ยมันคือหูจับโทรศัพท์ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นโทรศัพท์อย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่น้องดูว่าใส่ยังไงชึบมันเสียบไงวะอ๋อโอเคชึบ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 โอเคอ๋อนี่นี่มันจะมีล็อกของมันเนี่ยฮะก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือประกอบร่างแหละตัวนี้ก็ผมว่ามันดูเรียบๆง่ายๆเดี๋ยวแต่ว่ากิมมิคมันเยอะดีมีทั้งโทรศัพท์มีทั้งกล้วยอะไรเงี้ยเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปิดการ์ดให้ดูว่าน้องตัวนี้ชื่ออะไร น้องตัวนี้มีชื่อว่า Laughing เท่าที่เขาสื่อเนี่ยเหมือนเหมือนจะบอกว่าอ่าน้องเนี่ยต้องการที่จะโทรหาใครสักคนหนึ่งแต่ว่าไม่มีใครที่จะให้คุยด้วยก็คือก็คือน้องเหงาเราก็เหลืออยู่เท่านี้แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนถุงมือกันร้อนไม่ไหวโอเคมาตัวต่อไปตัวที่เจ็ดชึบอืมโอเคทีนี้ผมจะรีบแกะแล้ว โอเคแล้ว ยังไม่เห็นยังไม่เห็นว่าตัวอะไรเพราะว่าความมาอยู่โอเค แกะเลยแล้วกัน ชึบอืมตัวนี้นะฮะดูก็รู้ว่าเป็นตัวสุนัขจิ้งจอกแล้วก็เขียนว่า liar lie liar แปลว่าโกหกนะฮะไม่รู้ออกเสียงถูกไหมแต่ว่าแปลว่าโกหกข้างบนก็จะมีอ่าใส่ใส่เหมือนหน้ากากจิ้งจอกหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยเหมือนปิดปากไว้เหมือนพูดโกหกเออหน้าน้องตัวนี้น่ารักนะผมว่าตัวนี้ผมชอบแววตาของตัวนี้ที่สุดละเพราะว่าแววตาของตัวนี้เนี่ยดูโกหกดีอะไรเงี้ยน้องบอกว่าหน้ากากตัวนี้นะฮะเหมือนหน้ากากของหมาญี่ปุ่นซึ่งผมว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันหมาญี่ปุ่นมันเป็นไงหมาญี่ปุ่นมันใส่หน้ากากเหรอ
คิสึเนะพี่เป็นตำ
คิซุเนะอ๋อ
เป็นตำนานของญี่ปุ่น
อ๋อตัวนี้ชื่อตัว The Fox นะฮะไม่ใช่คิซุเนะแต่ใส่หน้ากากคิซุเนะโอเคมาตัวที่แปดกันเลย ผมจะได้น้องนอนไหมเนี่ยเอาเลยนะฮะหนึ่งสองสาม ชึบ ตัวนี้เหมือนตัว Starling เลยนะฮะแต่ว่าน้องตัวนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็จะใส่เสื้อสีแดงกับขาวนะครับแล้วก็ใส่หมวกคริสต์มาสทำแววตาเหมือนกันเลยเหมือนคนออกแบบอยากให้มันดูคล้ายๆกันตัวนี้ผมเฉยๆพูดตรงๆเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันเลยชึบ น้องเหมือนมีกล่องด้วย อันนี้เริ่มสนใจแล้ว เริ่มน่าสนใจแล้ว อ๋อ มีกล่องอย่างนี้ด้วย กล่องก็จะเขียนว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมชอบตัวนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู ผมชอบแหละ เพราะว่ามันตั้งได้ ตั้งได้ ผมจะดูการ์ดหน่อย โอเค การ์ด อันนี้ชื่อว่า nowhere safe ไม่มีที่ไหนปลอดภัยที่สุด nowhere safe มัน nowhere safe ยังไงวะ อ๋อ nowhere safe ก็คือเหมือนกับว่าน้องอยู่ในกล่องแบบว่าเหมือนไม่มีที่ไหนปลอดภัยหรือเปล่า ก็เลยมานั่งอยู่ในกล่องอะไรอย่างงี้ ถ้าที่ผมตีความนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวที่เก้ากันเลย โอเค เดี๋ยวผมจะแกะตัวที่เก้าเลยนะ เออ เมื่อไหร่ผมจะได้ตัว secret ผมว่าตัวนี้แหละ กล่องนี้แหละ ชุบ อ่ามีเหรียญด้วย เป็นอย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ซอง แกะ ชุบตัวนี้ชกมวยคืออะไร fighting ตัวที่เก้าก็เหมือนจะเอาบ้านหมามาใส่หัว แล้วก็มือข้างหนึ่งใส่นวมนะครับผม ใส่เสื้อกล้าม แล้วก็ใส่บ็อกเซอร์ เออ แล้วผมเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย เออทำไมเนาะ หน้ามันเอาเรื่อง ตัวนี้ไม่เศร้าเลย ผมก็งงว่าทำไม เออ แล้วก็ดีไซน์ออกมา ผมเห็นที่บ้านมีเขียนว่า home มีเขียนว่า fighting home is box บ้านคือกล่อง อ๋อ อันนี้ไม่ใช่บ้านหมา อันนี้คือกล่อง แล้วก็จะมีเหรียญแบบนี้ครับ แบบนี้โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ์ดข้างในกันว่าเป็นยังไง โอเค น้องชื่อว่า being alive อยู่ต่อเลยได้ไหม ใช่ไหม มีชีวิตอยู่ต่อ มันสื่อถึงว่า โอเค น้องเหมือนพยายามมีชีวิต หรือว่าพยายามจะอยู่ต่อหรือเปล่า หรือพยายามที่จะแบบเอาบ้านมาใส่ก็คือเหมือนแบบว่า อ่า ทุกอย่างนะครับ ต้องแบกไว้อะไรเงี้ย ผมตีความหมายเป็นอย่างนี้นะ ไป ตัวที่สิบจะหมดแล้ว เหลืออีกสองกล่อง เดี๋ยวผมจะแกะกล่องที่สาม เหลืออีกสามสิ ไม่ใช่สอง เฮ้ย อันนี้เหมือนมีเม็ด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 กล่องที่สิบ อุ้ย มีเม็ดอะไรหล่นออกมาด้วย เฮ้ย หรือว่าเป็นการกระแทกของ secret อืม
แกะยากเลย
แกะยากงี้ secret แน่นอน หรือว่าหนานี้ หรือว่าคนตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม ตัวอะไรวะ เขาหักข้างหนึ่งด้วย แล้วก็มีใส่ชุดเหมือนลิงตะกี้เลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แล้วก็มีเม็ดเม็ดด้วย เออ ผมงงมากเม็ดเม็ดอะไร อ๋อ ไอเวน มันคือเม็ดกันชื้น เออ มันแตก พี่ฝากเก็บกล่องหน่อย โอเค ผมขออธิบายตัวนี้ก่อนว่า เท่าที่สังเกตเนี่ย เออ เหมือนเขาหักเลย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หักนะครับ เหมือนเขาทำมาว่าให้มันดูเหมือนเขาหักอะไรเงี้ย น้องเหมือนผีนะ ผีกองกอย แล้วก็ใส่เสื้อสีน้ำตาล มีรองเท้าด้วย ตัวนี้ชื่อตัวว่า อืม The Monster นะครับ The Monster เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันเรียบจังวะ นึกว่าจะมีอะไร ตัวนี้ชื่อ The Monster ทำไมความหมายถึงชื่อ The Monster เดี๋ยวผมขอถามกูรูหน่อย
เหมือนน้องมันโดนมันโดนโลกเนี้ยหาว่าเป็นปีศาจอะไรประมาณนี้พี่
อืม อ๋อ
มันเลยต้องทำให้ตัวเองเป็นปีศาจจริง
เท่าที่ผมรู้ความหมายนะ น่าจะประมาณนี้ เท่าที่ถามน้องมา ก็ไม่รู้ว่ายังไง โอเค แล้วผมก็เหลือสองตัวสุดท้ายครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะรุ่งหรือผมจะร่วง เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะฮะ อืม ผมว่าตัวนี้แหละน้องนอนน้องต้องได้นอนแล้วแหละ ชึบโอเคผมรู้แล้วตัวอะไร <laughs> ไม่ได้เลย โอเคเดี๋ยวผมแกะเลยนะหนึ่งสองสาม ชึบ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวน้อง signature นะครับที่อยู่บนกล่องนะครับผมเออน้องตัวนี้มีชื่อว่าคล็อกโก้ลักษณะเด่นๆของน้องเนี่ยก็คือจะใส่มงกุฎไว้ที่หัวนะฮะหัวก็จะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีนาฬิกาแล้วก็จะห้อยโซ่นะฮะเหมือนฮิปฮอปฮิปฮอปแล้วก็จะใส่เสื้อนกนะฮะอ่าเท่าที่น้องเนี่ยหาข้อมูลแล้วก็ได้อธิบายมาก็คือบอกว่าใส่มงกุฎเนี่ยก็คือหมายถึงความยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็การกอดนาฬิกาเนี่ยสามารถควบคุมเวลาได้อะไรประมาณนั้นแต่ผมก็ยังงงว่าทำไมบนมงกุฎถึงเขียนว่า Matthew หกจุดสามสี่ แปลว่าอะไรใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าแปลว่าอะไรฝั่งนี้ก็จะเขียนด้วยว่า don't worry about tomorrow นะครับเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันว่ามันจะเป็นตัว Secret ไหม
Signature ชื่อคนจีนไม่ใช่เหรอ
ขอ Secret ถ้าผมได้ผมจะวิ่งรอบหมู่บ้าน
แก้ผ้าด้วย
ไม่แกะ <laughs> ผมเปลี่ยนใจแล้ว
อุ้ย
อืมมาพร้อม ชิบหาย ทีมงานอย่าบอกผมว่าคืออะไร หนึ่ง สองสาม
อุ้ย อุ้ย
Secret เหรอ Secret เหรอ
ใช่พี่ secret secret
อุ้ยแตกเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยได้ตัวสีดำตอนท้ายโอเคตัวนี้นะฮะมีชื่อว่า น้อง The Clown นะครับผมตามตรงตัวนะครับ The Clown แปลว่าอีกานะครับผม อธิบายไม่ถูกเลยตอนนี้ใจไม่อยู่กับของแล้วเปิดไม่ได้ Secret สักตัว The Clown เนี่ยแปลว่าอีกานะครับอีกาแปลว่า The Clown ครับอ๋อ The Clown อ๋อมีของแถมด้วยเหรอตัวนี้มีฐานอีกแล้วแล้วก็มี ไม้เหมือนไม้ลูกอมนี่ประมาณนี้ลูกอม ผมจะประกอบฐานนะ โอเคเสียบอย่างนี้นะฮะฐานโอ้ตัวนี้ก็ตั้งได้ผมงงมากเลยว่าทำไมบางตัวมีฐานบางตัวไม่มีฐานก็อาจจะแล้วแต่ศิลปินอารมณ์เขานะฮะมือนี้ก็จะถือไม้นะครับส่วนอีกมือนึงก็จะมีถือเหมือนระฆังใช่ไหมเขาเรียกว่าระฆังใช่ไหมค้องเอออีกมือนึงก็จะถือเหมือนค้องใส่ชุดอุมิกาหน้าตัวนี้ก็ไม่ได้เศร้าเลยมันยังไม่ได้คุมธีมว่าจะต้องเป็นความเศร้าที่แบบเศร้ามากแต่ว่าตัวน้องเนี่ยก็จะแบบแสดงอารมณ์ท่าทางที่ไม่ได้ happy แต่ก็ไม่ได้เศร้าแบบจนแบบรู้สึกว่าหดหู่เหมือนเวอร์ชั่นที่สามตัว The Clown ก็จะเป็นประมาณนี้แอบ fail เล็กๆนะครับเพราะไม่ได้กล่องตัวที่เรียกว่า Secret โอเคแล้วเราก็เปิดครบกันแล้วนะครับทั้งหมดสิบสองตัวแล้วผมว่าน่ารักทุกตัวเลยแต่ว่าแอบ fail นิดนึงนะครับที่เปิดไม่ได้ตัว Secret นะครับถ้าเทียบกับกล่องเวอร์ชันที่สามเนี่ยผมรู้สึกว่าน้องเวอร์ชันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสแล้วก็น่ารักกันทุกตัวเลยนะครับตัวที่ผมชอบที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ฮะด้วยดีไซน์ครับมันมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ใส่นวมเหมือนมวยไทยอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้แทบจะไม่ต้องอ่านการ์ดเลยก็รู้ความหมายของมันว่าต้องการจะสื่ออะไรและก็ถ้าใครสนใจกล่องนี้นะครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าไม่มีขายแล้วครับผมก็ต้องเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ต้องไปหาเอาเองนะครับว่า hirono เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยยังมีอยู่ไหม ต้องบอกเลยว่าราคาที่ได้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนหน้าช็อปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาที่ได้เป็นของ resale หมดแล้วครับผมครับถ้าใครอยากเห็นผมไปแกะกล่องไหนนะครับก็อย่าลืมพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ